สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ ฝนพารวยกับสิพาท่านผู้ชมมา ตะลุยถ้ำ เก่าแก่โบราณนะครับถ้ำร้อยปีนะครับ องค์หลวงปู่ใหญ่ นะครับเดี๋ยวสิพาเข้าไป ก็เอาโศกเอาลาบน้ำกันเด้อนะครับเมื่อนี้มา ป่ามาดงนะครับพาท่านผู้ชมมาหาโชคหาลาภ กับภาพบรรยากาศเป็นถ้ำโบราณนะครับ ทางไปก็จะเป็นเอออุ้ยประมาณนี้นะครับ โอ้ปุ่นนะพี่น้องหินใหญ่นะครับปุ่นนะ ต้นไทรนะครับ ต้นไทรกับ ต้นโพใหญ่พี่พี่น้อง ภาพบรรยากาศนะครับทางลงไปยัง องค์หลวงปู่ใหญ่ เป็นโขดเหวนะครับลงมา งามนะครับ ประวัตินะครับ ตรงนี้ก็ จะมีครูบาอาจารย์นะครับเพิ่นมาเฮ็ดมาสร้างไว้นะครับ พระอาจารย์จวนนะครับเพิ่นเป็น ผู้พาลูกพาหลานนะครับ มา ตั้งถิ่นฐานนะครับ แล้วก็มา เฮ็ดวัดสร้างวัดไว้นะครับ นะครับก็จะมีของเก่าแก่โบราณหลายพุ่นพี่น้อง ข้างในพุ่นนะครับบ่ว่าจะเป็น โกศนะครับกระดูกเก่าแก่โบราณ หลายพี่น้อง แล้วสิพาลงไปข้างล่างนะครับ มื้อนี้พามาเบิ่งมาเอาบุญมาเอาโชคมาเอาไส้น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อีเดียวนะครับ นี่นะครับ พาพี่น้องมาเอาบุญเอาโชคเอาไส้น้ำกัน โอ้ยเย็นนะครับลงมาตรงนี้ก็ เป็นเหมือนกับอีกโลกหนึ่งเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้ ถือว่างามครับคุณนะพี่น้อง มองขึ้นไปข้างบนนะครับ โอ้ยงามงามงามนะครับ คุณนะครับ เหมือนกับอยู่อีกโลกหนึ่งเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นหินเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ มามาอยู่ตรงนี้ได้จังใดนะครับ ก็เป็น ที่อัศจรรย์นะครับที่ ได้พบได้พ้อนะครับ นี่นะครับโอ้เย็นเย็นพี่น้อง มาจะสิได้ลอดถ้ำเข้าไป ไหว้นะครับ องค์ พระใหญ่นะครับพี่ นะครับ บรรยากาศ โอ้งามงามงามพี่น้อง เป็นเหมือนกับอีกมิติหนึ่งเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นอีกมิติหนึ่งเลยนะครับ นะครับเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่โบราณนะครับ องค์หลวงปู่ใหญ่นะครับ งามนะครับ อายุน่าจะร้อยปีนะครับ อายุน่าจะประมาณร้อยปีนะครับ พระพุทธรูปองค์นี้นะครับ พี่น้องโอ้งาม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 ที่ได้ผ้าขอเอาโศกเอาลาภนำกัน โอ้ตรงนี้ฟ้าคือจังเศียรพญานาคเลยพี่น้องนี่นะครับ เหมือนเศียรพญานาคเลย โอ้งาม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 ว่ามันตัวเลขป่ะนี่พี่น้อง โอ้ยนี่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 โอ้ยนี่นะครับ มาฮอดกะตาดีโลดตาดีได้ตาร้ายเสียเด้อพี่น้องเด้อเอาโชคเอาลาภนำกัน นี่นะครับ องค์หลวงปู่ใหญ่ เอาเดี๋ยวสิพาขอเอาโชคขอเอาลาภนำกันเด้อตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนำกัน สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุลูกหลานมามื้อนี้ก็มาขอพรนำองค์ปู่ใหญ่ก็ซอย ประทานพรเด้อให้ลูกให้หลานเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานให้ร่ำให้รวยเด้อโชคๆมั่นๆเงินทอง ไหลมาเทมาเข้ากระเป๋าลูกหลานอย่าให้ขาดสายเด้อไปทางใดก็ให้มีแต่คนฮักคนหอมอย่ามีคนเกลียดคนชังให้ร่ำให้รวยเด้องวดนี้ก็มาขอโชคขอลาภนำองค์ปู่ใหญ่ก็ขอสามตัวแตกเด้อสามตัวบนสองตัวล่างเด้อปู่เด้อประทานโชคประทานลาภให้ลูกหลาน ให้ได้คักๆให้เข้าคักๆเด้อปู่เด้อให้ปลดหนี้ปลดสินเด้อสาธุสาธุสาธุเอาอธิษฐานเอาเด้อพี่น้องถ้ามาแล้วนะครับ เอาอธิษฐานเอาแล้วก็มารอเบิ่งเลขธูปนะครับ โอ้นะครับงามงามงามพี่น้องพุ่นน่ะ เอามาลุ้นนำกันนะครับ ตัวเลข เก้ามาแล้วนะครับหกนะครับก็มาเบิ่งตัวสุดท้ายนะครับสิได้ ตัวเลขอีหยังนะครับ ปู่เพิ่นให้เก้ากับหกแล้วเด้อนะครับ มารอลุ้นนำกัน ตัวสุดท้ายจะได้ตัวเลขอะไรนะครับ ตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับ เห็นหัวโผล่ขึ้นมาแล้วนะครับ หัวกลมๆเด้อนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวเลขอะไร นะครับเราก็มารอลุ้นไปนำกัน ขอให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภเด้อปู่เด้อ ได้โชคได้ลาภ มีเงินมีทองเด้อปู่ ลูกหลานได้ปลดหนี้ปลดสินงวดนี้ ขอให้เข้าคักๆขอให้แตกคักๆเด้อปู่เด้อ ดลบันดาลให้ลูกหลาน มีโชคมีชัย เก้าหกแปดนะครับ ตัวเลขเก้าหกแปดเด้อพี่น้อง นะครับ ตัวเลขธูปนะครับขององค์ปู่ใหญ่นะครับ มาขอปู่ใหญ่เพิ่น ได้ตัวเลขเก้าหกแปดนะครับ สาธุสาธุนะครับ เก้าหกแปดเด้อพี่น้องเก้าหกแปด ลำลำรวยๆนำกัน โศกโศกมันมันๆนะครับ ตัวเลขธูปในวันนี้นะครับเก้าหกแปดนะครับ มาขอโศกขอลาภนำองค์ปู่ใหญ่เพิ่น นะครับกสิพาท่านผู้ชมส่อง นี่จักหน่อยนะครับ โอ้ย นี่มาฮอดนี่ก็มาเห็นตัวเลข หนึ่งสี่อีกแล้วเด้อท่านผู้ชม เก้าหกแปดนะครับ ตัวเลขอยู่ก้อนหินตรงนี้หนึ่งสี่นะครับก็ลองพิจารณาเบิ่ง เพื่อปู่เพิ่นให้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเพื่ออาจจะได้มีโชคนำกัน โศกโศกมันมันๆเด้องวดนี่ร่ำร่ำรวยรวยนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ รวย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 เด้อ